นะคะเอาไปที่น้องปิงล่ะนะคะเห็นให้ของขวัญวันเกิดพี่มีนด้วย
<laughs> อย่าพูดเยอะผมอาย
พี่จิ๊บ มันก็เป็นหน้าที่พี่จิ๊บอะเนาะ
อ๋อโอเคได้ได้
เนาะแต่หนูขยับมาหน่อยลูกเดี๋ยวร้อนนะครับโอเค
ได้ได้ได้
ไหนให้เป็นอะไร นะครับทำไมถึงให้ของขวัญชิ้นนี้กับพี่มีนครับ
คือ อ่ะ คือผมอะเป็นคนที่แบบ เวลาจะให้อะไรใครอะคือไม่รู้ว่าจะให้อะไร
จ้ะ
ก็เลยแบบ ให้เงินมันดูเอาไปใช้ทำอะไรได้มากสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเอาไปใช้ได้จริงๆ
อ่า อ่า
ก็เลยให้เงิน
ให้เงิน
<laughs>
ดีพี่จิ๊บก็ชอบเฮ้ยจริงๆปิงปิงโอเคไหมคะ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
ปิงชอบไหม
ผมชอบเหมือนกันนะ
เออ
ชอบเงินเหรอ
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบเงิน
ชอบ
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 ชอบเงิน
ชอบ
เหรอ พี่ปิงถามชอบเงินเหรอ
ใช่
อ่า
อะไรอ่ะ
วันเกิดให้เงินพี่มีนพี่มีนก็ชอบเนาะหนูชอบเงินใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> ก็ ชอบอะไรก็ได้ที่เขาให้อะไร
เออ
เอ้ ย
ชอบชอบ
โอเคไปต่อ <laughs> อะไรเก่ง
เก่งอ่ะ
หนูจะ
แบบ
ใช่ไหมไม่หนูเพิ่งสอบมาลูกหนูเหนื่อยไม่เป็นไรแค่หนูยืนยิ้มจิ๊บก็เขินจะแย่อยู่ละ
อ๋อ